ทุกคนคะ ชีวิตที่ดูเหมือนจะธรรมดา อาจเปลี่ยนแปลงได้ด้วยมุมมองใหม่ๆ และหนึ่งในบุคคลที่สามารถมอบมุมมองเหล่านี้ให้กับคุณได้ดีที่สุด ก็คงจะหนีไม่พ้นผู้ชายคนนี้ค่ะ ผู้ชายธรรมดาที่ตอนเป็นเด็กสอบตกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตอนไปสมัครงานก็ถูกปฏิเสธมากกว่า 10 ครั้ง แต่ในที่สุดเขากลับเปลี่ยนมุมมอง จนเขาสามารถสร้างอาณาจักรธุรกิจระดับโลกอย่างอาลีบาบา ได้อย่างน่าทึ่งเลยทีเดียว ใช่แล้วค่ะ ครูเก๋กำลังพูดถึงแจ็คหม่า ในวันนี้ครูเก๋จะพาคุณมาดูแนวคิดของเขา ถ้าเขากลายเป็นจากคนที่เริ่มต้นจากศูนย์ จากคนที่ไม่มีอะไร แล้วปรับเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นคนประสบความสำเร็จได้ แสดงว่าแนวคิดและข้อคิดในการดำเนินชีวิตของเขา เราสามารถนำมาปรับใช้ได้เช่นเดียวกัน ข้อคิดที่อาจจะเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนใจ และเปลี่ยนวิธีคิดของคุณไปตลอดกาลค่ะ ข้อที่ 1 แจ็คหม่าบอกว่า คนโง่มองหาโอกาสในอนาคต แต่คนฉลาดจะสร้างโอกาสจากปัจจุบัน คุณอย่ารอให้โชคดี อย่ารอให้สถานการณ์พร้อม อย่ารอให้มีทุกอย่าง แต่สิ่งที่คุณต้องทำในสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้คือต้องทำตอนนี้เลยค่ะ ทำทันทีดีที่สุด แจ็คหม่าบอกเอาไว้ว่า อย่ารอให้พร้อม บางคนไม่อยากทำเพราะว่ากลัวจะผิดพลาดกลัวจะล้มเหลว แต่แจ็คหม่าบอกว่าค่อยๆทำไปก่อน แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ มันจะเก่งเองทีหลัง แต่ถ้าไม่ทำไม่เริ่ม ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ ข้อที่ 2 หากวันนี้ยาก พรุ่งนี้จะยากกว่า และวันต่อไปมันจะดีขึ้นเอง ความหมายก็คืออย่าเพิ่งท้อแท้ตั้งแต่เริ่มต้น มันไม่มีอะไรง่ายตั้งแต่เริ่มแรก แจ็คหม่าบอกว่าวันพรุ่งนี้คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย แต่หากคุณผ่านพ้นมันไปได้ วันมะรืนนั่นแหละ มันจะเป็นวันที่ดี เปลี่ยนชีวิตของคุณ ดังนั้นคนที่รอดคือคนที่อดทนรอให้ถึงวันนั้นจนได้ ข้อที่ 3 อย่าไปแข่งด้วยความเร็ว ให้แข่งด้วยวิสัยทัศน์ ในโลกปัจจุบันที่ทุกคนวิ่งเร็วทำอะไรรวดเร็ว เราจะต้องมีสิ่งหนึ่งที่แตกต่าง นั่นก็คือต้องใช้สมองค่ะ ต้องทำงานอย่างชาญฉลาด ต้องมีมุมมอง ต้องมีวิธีคิดที่ดี ดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าวิสัยทัศน์ที่ชัด จะพาให้คุณประสบความสำเร็จไปได้ไกลกว่าคนอื่น ข้อที่ 4 ให้ลงมือทำทั้งที่กลัว ความกลัวมันคือกำแพงที่ใหญ่ที่สุดที่จะขวางกั้นคุณกับความสำเร็จ แต่ถ้าคุณก้าวข้ามผ่านไปได้ ความสำเร็จมันอยู่หลังกำแพงความกลัวนั่นแหละค่ะ ดังนั้นแจ็คหม่าเขาบอกว่าตอนที่เขาทำเขาก็กลัว เขาก็ไม่ได้เก่ง แต่เขาเรียนรู้และลงมือทำแบบไม่หยุด เพราะว่าเขารู้ว่าความกล้าเท่านั้นที่จะเอาชนะความกลัวได้ และเขาก็ทำมันจนสำเร็จค่ะ ข้อที่ 5 ถ้าตอนนี้คุณยังจนอยู่ ไม่เป็นไร แต่อย่าโทษพ่อแม่ของคุณว่าทำไมคุณถึงไม่ได้เกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวย เป็นประโยคที่แรงนะคะ แต่มันก็จริง เพราะคนเราเลือกจุดเริ่มต้นไม่ได้ คุณเลือกเกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวยไม่ได้ แต่คุณเลือกที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ ดังนั้นคุณจะไม่โทษใคร หากคุณอยากร่ำรวยมีรายได้ที่มากขึ้น คุณต้องสร้างมันด้วยตัวของคุณเองค่ะ ข้อที่ 6 จงเรียนรู้ความผิดพลาดของคนอื่น คุณก็รู้ว่าเวลาที่เกิดว่ามีใครสักคนประสบความสำเร็จ เขาไม่ได้ประสบความสำเร็จในครั้งแรกที่เขาทำ นั่นแปลว่าชีวิตของเขาต้องผ่านอะไรมาเยอะ ต้องมีประสบการณ์ ต้องมีบทเรียน ดังนั้นหากคุณรู้แล้วว่าถ้าเขาทำอันนี้แล้วมันพลาด คุณก็ไม่ต้องทำแบบเดียวกันกับเขา เรียนรู้จากบทเรียนของคนที่ประสบความสำเร็จ คุณก็จะได้ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น ข้อที่ 7 คนฉลาดเขารู้ว่าการอยู่กับคนเก่งจะทำให้เราเก่งตามไปด้วย เอาง่ายๆก็คือเราจะต้องรายล้อมบุคคลที่อยู่รอบตัวเรา ด้วยคนที่คิดดีคิดบวก ดังนั้นหากคุณอยู่รายล้อมด้วยคนที่ส่งเสริมกัน ด้วยคนที่สนับสนุนคุณ ด้วยคนที่ให้โอกาสคุณ ชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่า ข้อที่ 8 อย่าเสียเวลาไปเถียงกับคนที่ล้มเหลว เพราะเขาจะลากคุณให้ไปอยู่ในระดับเดียวกัน ความหมายก็คืออย่าพยายามพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็น ถ้าพวกเขาไม่พร้อมที่จะเข้าใจ แต่ให้คุณใช้พลังกับสิ่งที่คุณมี เลือกทำในสิ่งที่สำคัญ ไม่ใช่ให้คำพูดของคนอื่นมาดูถูกมาตำหนิมาต่อว่า มาวิพากษ์วิจารณ์จนคุณไม่สามารถที่จะลงมือทำอะไรได้เลย ข้อที่ 9 โอกาสมักจะซ่อนอยู่ในปัญหา ทุกครั้งที่คุณเจอปัญหา อย่าเพิ่งรีบโวยวาย ลองเปลี่ยนมุมมองดูว่า คุณอาจจะเห็นประตูใหม่ที่คุณไม่เคยเปิดมาก่อน ดังนั้นคุณจะต้องมองให้เห็นว่าสถานการณ์นั้นๆ อาจจะเป็นโอกาสใดโอกาสหนึ่งที่คุณจะเปลี่ยนชีวิตค่ะ ข้อที่ 10 ธุรกิจไม่ใช่การหาเงิน แต่มันคือการแก้ปัญหาให้ผู้คน แจ็คหม่าเขาบอกว่าเขาสร้างอาลีบาบา เพราะเขาอยากให้ SME เข้าถึงโลก ทุกการสร้างรายได้ที่ยั่งยืนมาจากการให้ประโยชน์กับผู้อื่นก่อนเสมอ ข้อ 11 อย่ามัวแต่ทำงานหนักจนลืมทำงานอย่างชาญฉลาด การทำมากไม่ได้แปลว่าจะได้มาก ดังนั้นตอนนี้สิ่งที่คุณทำอยู่ อย่าลืมที่จะถามตัวเองว่า สิ่งที่ทำอยู่นั้นนำพาคุณไปสู่เป้าหมายหรือเปล่า หรือว่าคุณกำลังเหนื่อยให้ความฝันของใครสำเร็จที่ไม่ใช่ความฝันของคุณไหม ข้อ 12 จงใช้ความแตกต่างของคุณให้เป็นจุดแข็งไม่ใช่จุดด้อย แจ็คหม่าเคยพูดเอาไว้ว่า เขาไม่เหมือนนักธุรกิจทั่วไป เขาพูดไม่เก่ง เขาเรียนไม่เก่ง แต่เขามีจุดยืนและจุดยืนนั้นของเขานั่นแหละ ที่แตกต่างและทำให้คนทั้งโลกฟังเขา ข้อ 13 คุณไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่คุณกล้าพอที่จะเริ่ม หลายคนรอให้พร้อม หลายคนรอให้สมบูรณ์ แต่ความสำเร็จของแจ็คหม่า เขาเริ่มจากความไม่พร้อม สิ่งที่เขาทำและประสบความสำเร็จ สิ่งที่ทำให้เขาชนะ คือเขาเริ่มต้นไวกว่าคนอื่น ข้อ 14 อย่าคิดทำคนเดียว ถ้าอยากไปให้ไกล คุณจะต้องมีทีมที่สนับสนุนคุณ คุณอาจจะไปเร็วถ้าคุณไปคนเดียว แต่อยากไปให้ไกล คุณจะต้องมีคนที่ศรัทธา มีวิสัยทัศน์เดียวกัน มีทีมที่แข็งแกร่ง ร่วมสนับสนุนคุณด้วย แจ็คหม่าคือผลลัพธ์ของทีมที่แข็งแกร่งนั้นค่ะ ข้อ 15 อย่าหยุดเรียนรู้ เพราะโลกไม่เคยหยุดหมุน แม้จะเป็นมหาเศรษฐี แต่แจ็คหม่าก็ยังคงอ่านหนังสือ ยังคงค้นหาความรู้ใหม่ๆ ยังคงพัฒนาทักษะ ยังคงเรียนรู้สิ่งต่างๆ ถ้าเขายังเรียนอยู่ทุกวัน เราทุกคนก็ไม่มีข้ออ้างที่จะหยุดเรียนรู้นะคะ ข้อ 16 อนาคตเป็นของคนที่มองเห็นมันก่อนคนอื่น ถ้าคุณยังมองเห็นแค่สิ่งที่อยู่ตรงหน้า คุณอาจจะพลาดโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะ แจ็คหม่าเขาสร้างอาลีบาบา เพราะเขามองเห็นอนาคตของอินเทอร์เน็ต และเขาก็ใช้โอกาสนั้นในการเปลี่ยนชีวิต เขามองเห็นเรื่องนี้ก่อนใคร และเขาไม่หยุดคิดถึงเรื่องอนาคตจนถึงทุกวันนี้ค่ะ เห็นหรือยังล่ะคะว่า ข้อคิดทั้ง 16 ข้อที่แจ็คหม่าให้พวกเรา มันช่างมีความหมายจริงๆ ทุกข้อคิดจากแจ็คหม่าไม่ได้เป็นแค่คำคม แต่มันเป็นบทพิสูจน์จากชีวิตจริงที่เขาเริ่มต้นจากศูนย์ เขาล้มบ่อย แต่เขาไม่เคยเลิก เขาโดนปฏิเสธ แต่ไม่เคยหยุดเชื่อในความฝันของตัวเอง แล้วคุณล่ะคะ จริงๆ แล้วคุณทำเช่นนี้ได้แบบเดียวกัน แต่คุณจะต้องมีแรงผลักดัน คุณต้องสร้างแรงบันดาลใจ และคุณต้องมั่นใจว่าคุณมีศักยภาพค่ะ ความจริงแล้วคุณเก่งกว่าที่คุณคิด คุณจำข้อนี้ไว้เสมอนะคะ ว่าคุณคู่ควรที่จะเป็นคนประสบความสำเร็จ ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันไว้นะคะ และถ้ามีข้อคอมเมนต์อะไรก็พิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ